สี่ร้อยหกสิบเก้า ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญมรรคเป็นโลกุตระ ละถึงเจริญสติปัฏฐานเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญสัมมัปปธานเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญอิทธิบาทเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญอินทรีย์เป็นโลกุตระละถึง เจริญพละเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญโพชฌงค์เป็นโลกุตระละถึง เจริญสัจจะเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญสมถะเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญธรรมเป็นโลกุตระละถึง เจริญขันธ์เป็นโลกุตระละถึง เจริญอายตนะเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญธาตุเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญอาหารเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญผัสสะเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญเวทนาเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญสัญญาเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญเจตนาเป็นโลกุตระ ละถึง เจริญจิตเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา เป็นฉันทาธิบดี ละถึง อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล โยคาวจรบุคคล สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดสุญญตะ เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ละถึง ชนิดอนิมิตตะ ละถึง ชนิดอัปปนิหิตะ เป็นฉันทาธิบดี ละถึง เป็นวิริยาธิบดี ละถึง เป็นจิตตาธิบดี ละถึง เป็นวิมังสาธิบดี ละถึง อันเป็นวิบาก เพราะกุศลจิตเป็นโลกุตระอันได้ทำไว้แล้ว ได้เจริญไว้แล้วนั้นแล อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะมีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต อธิบดี จบ วิบากแห่งมรรคจิตดวงที่หนึ่ง จบ